สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ อาอาหารกันนะครับ กับผม teachersatya แล้วก็ fiancé ผมนะครับ โอเควันนี้ทำอะไรกันครับ
พะเนีย
พนีอะไรเอ่ย
ชาฮี
นี่ทำพเนียร์ชา shahi paneer นะครับ มันจะเป็นพเนียร์กล่องนะครับ
พะเนียคืออะไร
พเนียร์ก็คือ cottage cheese นะครับ มันก็คือชีสชนิดหนึ่งนะครับ มันก็เป็นชีสแบบอินเดียก็ว่ากันได้นะครับ โอเค อย่างแรกอันนี้เดี๋ยวเราจะใส่เองนะ จริงๆเขาก็เราใส่ยังไงก็ได้ อันนี้เราก็จะใส่ พริก ซอยพริกนะครับ ซอยพริก แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่ onion onion ก็จะเป็น หัวหอมใหญ่นะครับ แล้วก็กระเทียมหน่อยนะครับ
ไม่ใส่กระเทียมใส่ด้วยเหรอ
ใส่ใส่ต้องใส่กระเทียมด้วย อุ๊ยลืมเลย ลืมใส่ ลืมนี่ มี ต้องมีนี่ด้วยนะครับ ต้องมีมะเขือเทศกับพริกหวานด้วย แต่ว่าจริงๆเราต้องมีพริกหวานนะ แต่ว่า มันหมดก็เลยเอาแค่มะเขือเทศก่อนนะ เดี๋ยวไปหยิบมะเขือเทศก่อน โอเค รุบเอาลูกนี้แล้วกัน โอเค ทาดา ได้มะเขือเทศแล้วครับ โอเค เราก็จะสับให้มันละเอียดนะครับ เป็นไงแสบหน้าไหม ร้อนไหม ไม่ร้อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรผมเอง จริงๆเราจะไอ้พันนีร์กล่องเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้นะครับ แต่ว่าผมชอบกินแบบใส่หัวหอม ใส่พริกหวานอะไรเงี้ยชอบชอบแบบเผ็ดๆแล้วก็ใส่พริกเยอะๆ ใส่ใส่เครื่องปรุงเยอะๆอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ อ่าก็ที่ว่ากันไปนะก็คือ เดี๋ยวเราจะนี่เขา
เอาแบบ
หั่นไอ้นี่อยู่
แบบเล็กๆหรือว่าแบบ
เอาแบบอย่างเงี้ยแหละครับ โอเคแล้ว นี่ Master Chef ของบ้านนี้ โอเคนะครับ เราก็จะหั่นอย่างนี้ แล้วก็พอหั่นอะไรเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะมาไอ้นี่กันต่อครับ เดี๋ยวผมก็จะลองทำแล้วก็ให้แฟนผมถ่ายนะ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคกลับมาอีกครั้งนะครับ อุ้ยร้อนมากเลยร้อนมากมา ทีนี้แฟนผมหั่นอะไรเสร็จหมดแล้วเกือบจะเสร็จหมดแล้ว ทีนี้ผมเป็นพ่อครัวแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ take over ต่อ
มีเลด้วยอันนี้คือใส่เลเหรอ
อ่ะกินได้เป็นขนม กินเลเป็นขนม
ต้องใส่ด้วยเหรอ
ใส่ได้ใส่ได้เลกินได้ทุกอย่าง ตอนนี้ไม่ใส่กระเทียมใช่ไหมครับ
ไม่ใช่
ไม่ใส่โอเค งั้นกระเทียมไม่ใส่กันนะครับ เพราะว่าแฟนไม่อยากให้ใส่
อืม
จะไม่ใส่
จริงๆคือลืม
จริงๆก็คือถ้าใส่มันก็จะอร่อยมากนะครับ ถ้าใส่จะอร่อยมากเลย Step number one นะครับ ก่อนที่จะผัดเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันก่อน ใส่น้ำ
มันอะไรก็ได้เหรอ
น้ำมันอะไรก็ได้ครับเดี๋ยวผมใช้น้ำมันพืชโอเคผมใช้น้ำมันพืช อุ้ยเอามาเป็นรูปหัวใจเลย
อะไรอ่ะ
โอเคน้ำมันพืชนะครับรอให้กระทะเดือดนิดนึง
วันนี้เราทำครัวนอกก่อน
ใช่ทำครัวนอกครับข้างในมันร้อน โอเคอาจจะรกๆนิดนึงนะครับ โอเคแล้วเดี๋ยวเราก็จะอันนี้ใส่ได้ไหม
ใส่ไปดิใส่ไปหมดเลยอ่ะ
ใส่ได้เหรอ โอเค เดี๋ยวเราก็จะใส่เข้าไปเลยนะครับพอร้อนเสร็จเราก็จะใส่เข้าไปเลย โอเค แล้วเดี๋ยวจริงๆต้องมี ginger paste ด้วยแต่ที่ไหนไม่รู้ ginger paste หาก่อน เดี๋ยวมานะครับ
เดี๋ยวไม่
แป๊บนึงแป๊บนึง
แอบตามไปดูว่าทำอะไร
ginger paste หมดครับโอเคจบเลย
บุกห้องพี่ส้ม
อันนี้ห้องแม่บ้านนะครับแต่ว่าเราก็จะเก็บของไว้ที่นี่ โอเค ginger paste ก็หมดกระเทียมก็ไม่มีนะครับ
แล้วก็ไม่ ไม่ยังไง
ยางยางยางโอเคอยู่ บอกแก๊สนิดนึง ทำทำง่ายมากเลยนะครับโดยเฉพาะไอ้ทำแบบ วันไหนที่ไม่ค่อยมีเวลาเราก็ทำง่ายๆเลยทีนี้เราก็จะใส่เกลือนิดนึงนะครับ ใส่เกลือสักนิดนึงตามใจชอบนะ
ใส่ไหนใส่เท่าไหน
ประมาณนี้ประมาณนี้โอเค
อันนี้หาซื้อได้ที่ไหนคะพาเนีย
อันนี้ซื้อออนไลน์ครับ
Shopee เหรอ
Shopee ใช่ใช่ Shopee เลยหาได้จาก Shopee เลย ไม่มีการสนับสนุนใดๆทั้งสิ้นนะครับ
จะจะ
อันนี้
จ่ายเงินเอง
จ่ายเงินเองไม่มีการสปอนเซอร์อะไรเลย
อันนี้รสชาติเป็นไง
มันก็จะออก creamy นะครับออก creamy นิดนึง
เหมือนเวลาเรากินชีสเป็นก้อนๆอย่างนี้ป่ะ
ใช่ประมาณนั้นเลยแล้วอันนี้ก็จะเป็น turmeric powder นะครับไม่รู้ภาษาไทยเรียกว่าอะไร
ขมิ้น
ขมิ้น นะครับเราก็ใส่ตามใจชอบนะใส่ตามใจชอบเลย โอเค
แต่จะ
อืม โอเคนะครับ
ลมควันตัวเอง
โอเค เดี๋ยวปิดปิดก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเราก็ใส่นี่ ใส่ coriander นิดนึงนะครับอันนี้ตามใจชอบนะผมชอบใส่ coriander แล้วก็
พริกก็หมด
พริกก็หมดอีกโอ้ยชีวิต เดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมต้องไปหาพริกก่อนไม่มีพริกไม่ได้
ไปละไปละ อันนี้คือที่บ้านจะต้องมีตลอดเวลา ซื้อที่ประมาณสิบกิโล
โอเคเจอแล้วครับ เจอพริกแล้ว
พี่ชายปิดประตูห้องน้ำ
โอเค นี่เดี๋ยวเรา โอเคนะครับนี่ใส่นี่นะครับ เดี๋ยวเราก็เทใส่นี่ก่อน วันนี้หมดทุกอย่างเลยมาแบบ ไม่ได้ตั้งตัวอะไรเลยครับแค่ถ่ายเฉยๆ โอเคทีนี้ใส่พริกก็ตามใจชอบเลยนะครับผมชอบเผ็ดๆผมก็จะใส่เยอะๆหน่อย
อ้าวเราไม่กินเผ็ด
แต่จริงๆมันก็ไอ้พริกตัวนี้มันก็ไม่ได้เผ็ดมากนะครับ
พริกอะไรอ่ะอันนี้พริกอะไร
พอกินได้ อันนี้ hot and chili powder
มันเหมือนพริกธรรมดาไหมเราใส่พริกป่นธรรมดาได้ไหม
ได้ อันนี้จริงๆมันจะออกไม่ค่อยเผ็ดมากนะครับมันกำลังดีใช่มันสีสีมันดูเผ็ดนะ
มันสีแดงเฉยๆคือถ้าใส่พริกของไทยพริกป่นขนาดนี้ก็คือ
น่าจะเอาเรื่องเลย ทีนี้ก็คนๆมาจริงๆแล้วอ่ะเอ้ย แป๊บนึงนะครับลืมหั่นมะเขือเทศอ้าว
อะไร
take over ครับเร็วๆๆนี่หั่นมะเขือเทศแล้ว
หั่นแบบไหนอ่ะ
หั่นเล็กๆนี่ two in one นะครับ
เล็กๆเล็กๆคืออะไรอ่ะยังหมายถึง
dice
ไม่หมายถึงแบบไหน
เออหั่น เอาตามใจชอบเลย นี่ครับเราก็ผัดไป มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยดีมากนะครับพอดีทำ two in one อยู่เนาะ นี่ดูการ skill ของเขาก่อน โอเคครับใส่มาได้เลยอ่ะทีนี้เราก็ใส่มาเลยนะครับ จริงๆแล้วอันนี้ถ้าเราใส่พริกหวานมันจะอร่อยมากเลยครับถ้าใส่พริกหวานนะ โอเค take over ต่อนะ ปิดน้ำด้วยค่ะ
เริ่มดู
โอเคควันขึ้นขโมงแล้วนะครับ โอเคทีนี้ moment of truth อันนี้แหละที่ทำให้ <coughs> คนทำงานคนที่ชอบกินอาหารอินเดีย แล้วก็ทำเร็วนะครับจริงๆถ้าเราทำไปเนี้ยมันใช้เวลาหลายชั่วโมงเลยแต่พอเรามีอันนี้ปุ๊บเราก็ใส่เข้าไปเลย นี่ดูสิมันครับ เราก็ใส่เข้าไปเลย ใส่เข้าไปเลยนะแล้วก็จริงๆข้างในมันมีอีกนะเห็นไหมข้างในเดี๋ยวผมจะใส่น้ำแล้วก็ ตามผมมาเลย โอเคใส่น้ำนะครับใส่น้ำแล้วก็คนๆหน่อยจะได้ออกมาให้หมดโอ้ยฉุนมากเลย นี่โอเคนะครับเรียบร้อย
ตายตายตาย อันนี้คือตกห่อละเท่าไหร่อ่ะที่ซื้อมา
โอเค อันนี้น่าจะประมาณไม่เกินเก้าสิบบาทครับ ไม่เกินเก้าสิบบาทนะ
แพงอยู่นะ แพงไหม
ก็ไม่แพงนะเพราะมันมีชีสด้วยนะโอ้ย cottage cheese เขาก็ให้มาเยอะนะครับนี่จริงๆเขาน่าจะโปรโมทนะเนี่ยเขาไม่ได้เป็นโปรโมเตอร์อะไรใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับแต่มันอร่อย นี่
แต่อาหารอินเดียถ้าเราไปซื้อเองตามร้านอาหารก็แบบถ้วยเล็กๆก็แบบร้อยกว่าบาทขึ้นอยู่แล้วเนาะ
ร้อยสองร้อยแล้วใช่
อืมทำแบบนี้
อันนี้ก็คือกินได้สองคนแน่นอนครับ ก็คือมื้อหนึ่งสองคนแน่นอน นี่มันก็จะออกแบบ creamy นะครับ ตัวนี้ก็จะออกแบบ creamy เลยเนี่ย creamy เลย แล้วก็ก่อนที่จะจบนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันก่อน โอเค นี่นะครับ นี่ อืม อืม so good เลยครับ so good เลย มันจะเผ็ดนิดนึงนะครับ โอเค ทีนี้เสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเราก็ย้ายกระทะกัน
ยายชามใส่ชาม
เอ้ย ใส่ชาม ใช่ เดี๋ยวใส่ชาม ลบหน่อยค่ะ เดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อน Oh please โอเค หัวหอมไปเก็บก่อนนะครับ มันจะได้ไม่รก อันนี้ไม่ใช้ ก็เก็บที่เดิม ไม่ใช้ก็เก็บที่เดิมนะครับ โอเค โอเค ทีนี้จบแล้วครับ อ่ะเราก็ย้ายเลย นี่ จริงๆอย่างที่บอกนะครับ ถ้าเราใส่พริกหวานนี่มันจะอร่อยมากเลย โอเค แค่นี้ครับ เสร็จแล้ว shahi paneer ของเรา lunch เอ้ย ดินเนอร์ของเรา เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไป สำหรับตอนนี้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวไปจัดโต๊ะแล้วก็เดี๋ยวมา ต่อกันอีกนิดนึงนะ โอเคครับ บ๊ายบายก่อน กลับมาอีกครั้งนะครับ โอเค เราทานข้าวเรียบร้อยเสร็จแล้วอร่อยมากเลยบอกเลยว่าที่ใส่ใส่ไอ้พริกเพิ่มไปนี่มันช่วยได้มากเลยครับ แล้วก็เกรวี่มันก็กำลังดีเลย โอเค ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาชม เดี๋ยวรอบหน้าจะทำคอนเทนต์อะไรนู่นหลานอยู่ข้างหลังนู่นแม่กำลัง ให้หลานหลับอยู่นะครับ
อียเอีย
E I E I O U โอเคไงก็เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาเจอคอนเทนต์ใหม่ๆนะ เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวทำอาหารไทยอาหารต่างชาติกันบ้าง ยังไงก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ